สวัสดีครับนักเรียนเดี๋ยวเราวันนี้นะครับเรามา เรียน เรียนรู้จาก อี พี นี้คลิปนี้นะครับในหัวข้อที่ สองจุดสี่ นะครับ การวัดแรงดันไฟสลับและกระแสสลับนะครับด้วยมัลติมิเตอร์ทั้งอนาล็อกแล้วก็ดิจิตอลนะครับ อ่ะเรามาดูการอ่านค่าแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับ กันนะครับ ว่ามีวิธีการอ่านอย่างไรนะครับ การอ่านค่านะครับเราก็จะใช้สเกล เหมือนกับแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงเลยนะครับ ใช้สเกลที่สีดำนะครับ จุดนี้นะแค่นี้นะ ก็มีตั้งแต่ศูนย์ถึงสิบ ศูนย์ถึงห้าสิบ ศูนย์ถึงสองร้อยห้าสิบ โดยแต่ละ สเกลก็จะมีค่าทางสเกลที่แตกต่างกันอย่างเช่นศูนย์ถึงสิบก็จะมีขีดที่ ศูนย์จุดสอง ศูนย์ถึงห้าสิบก็จะมีค่าขีดละหนึ่ง ศูนย์ถึงสองร้อยห้าสิบก็จะมีขีดละห้านะครับ สำหรับย่านการวัดเครื่องมัลติมิเตอร์นะครับ เราจะใช้วัดแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ เราก็จะใช้ย่านวัดด้านบนนะครับเป็น สัญลักษณ์ที่เขียนว่า เอ ซี วี ตรงนี้นะครับ เอ ซี คือกระแสสลับ V คือแรงดันนะครับเราปรับย่านวัดมาที่ตำแหน่งนี้จะมีย่านวัดอยู่ที่ สิบ ห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งพัน วิธีการวัด แรงดันไฟฟ้ากระแสสลับนะครับมัลติมิเตอร์แบบอนาล็อกเนี่ย เราก็จะใช้วัด ดังนี้นะครับ เอาสายสีแดงนะครับกับสายสีดำวัดค่า ตำแหน่งนี้เลยนะครับสีแดงก็คือวัดตรงใช้ จ้ำหรือเสียบไว้ตรงจุดนี้สีดำก็จะเสียบและจ้ำไว้ที่จุดนี้นะครับ กระแสไฟสลับเนี่ยนะครับเราไม่ต้องกำหนดขั้วนะครับมันจะไม่มีขั้วบวกและขั้วลบเพราะฉะนั้นเราจะใช้สีแดงหรือสีดำวัดตำแหน่งไหนของสิ่งที่เราวัดที่มันเป็นแรงดันกระแสสลับค่าที่ได้ ก็สามารถอ่านค่าได้นะครับมันจะแตกต่างจากแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงที่เราได้เรียนผ่านมาแล้วก็คือต้องกำหนดขั้ว บวกลบให้ถูกต้องไม่นั้นการอ่านจะ ตีกลับหรือไม่ถูกต้องนะครับ อ่ะอันนี้คือวิธีการนะครับวัดไฟฟ้าแบบกระแสสลับเราก็เอาสายสีดำมาวัดนะครับคร่อมตรงแรงดันนะครับอันนี้ก็คือสัญลักษณ์ของ แรงจ่ายแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับนะครับถ้าเราวัดอย่างนี้แล้วเราก็ตั้งย่านวัดไปที่ เอ ซี วี ตรงนี้นะครับเราก็จะสามารถอ่านค่าได้เข็มก็จะมีการเคลื่อนที่แล้วเราก็อ่านค่านะครับ เรามาดูการอ่านค่านะครับของ สเกลหรือย่านวัดของแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับกันอ่ะอันดับแรกเราปรับย่านวัดมาที่สิบนะครับให้เราใช้สเกลศูนย์ถึงสิบนะครับศูนย์ถึงสิบเข็มชี้ที่ตำแหน่ง นะครับชี้ตำแหน่งตรงนี้มันตรงกับเลขสี่เลยนะครับค่าที่อ่านได้ก็จะมีค่าเท่ากับสี่โวลต์นะครับ ต่อมา เราปรับย่านวัดมาที่สิบโวลต์นะครับอ่าลองดูที่ตรงสิบโวลต์แล้วเรา เข็มวัดได้ที่ตำแหน่งหก อยู่ระหว่างหกกับแปดตรงนี้นะครับตรงนี้มันจะเป็นเท่าไหร่ขีดละ ศูนย์จุดสอง เราอ่านไปนะครับเป็นหก หกจุดสอง หกจุดสี่ หกจุดหก อ่าตำแหน่งนี้อ่านได้ หกจุดหก ค่าที่อ่านได้ที่วัดได้ก็คือ หกจุดหก โวลต์นะครับ ต่อมาปรับย่านวัดไปที่ห้าสิบ ห้าสิบให้เรามาใช้สเกลศูนย์ถึงห้าสิบนะครับ อ่าแล้วเราก็ดูว่าเข็มมันชี้ที่ตำแหน่งไหนตอนนี้เข็มมันมาชี้อยู่ระหว่างยี่สิบกับสามสิบ ศูนย์ถึงห้าสิบจะมีขีดละหนึ่งนะครับ นังข้างนั้นเราก็นับมา ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ค่าที่อ่านได้คือยี่สิบห้าเพราะนั้นค่าที่วัดได้ก็คือยี่สิบห้าโวลต์นะครับ ต่อมาเราปรับย่านวัดมาที่ห้าสิบนะครับให้เราใช้สเกลศูนย์ถึงห้าสิบ เข็มชี้อยู่ระหว่างศูนย์ถึง สิบนะครับขีดละหนึ่งอ่านมาเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หยุดที่ห้าเพราะนั้นค่าที่อ่านได้ก็คือห้าโวลต์นี่เป็นค่าที่วัดได้นะครับ ต่อมาปรับย่านวัดมาที่ สองร้อยห้าสิบ ให้เราใช้สเกล ศูนย์ถึงสองร้อยห้าสิบ สเกลนี้จะมีขีดละห้านะครับมันเข็มมันชี้อยู่ระหว่างสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ อ่าเราเริ่มอ่านมาเป็น สองร้อย สองร้อยห้า สองร้อยสิบ สองร้อยสิบห้า สองร้อยยี่สิบ อ่านได้ สองร้อยยี่สิบ ค่าที่วัดได้ก็คือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ต่อมา เราทดลองปรับมาที่ สองร้อยห้าสิบ เหมือนเดิม เข็มชี้ที่ตำแหน่งระหว่าง หนึ่งร้อย กับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ให้เราอ่านค่าไปทีละเพิ่มไปทีละห้าก็คือ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบ และ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เราอ่านได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นค่าที่วัดได้ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โวลต์นะครับ ต่อมาเราปรับย่านวัดมาที่ หนึ่งพัน ให้เราใช้สเกล ศูนย์ถึงสิบ นะครับ อ่านได้เท่าไหร่แล้วคูณด้วย หนึ่งร้อย นะครับ ตอนนี้เข็มมันชี้ที่ตำแหน่ง สอง กับ สี่ อยู่ระหว่าง สอง กับ สี่ ค่าที่อ่านได้ก็คือ สอง สองจุดสอง อ่า อ่านได้ สองจุดสอง เพราะนั้น สองจุดสอง นี้ต้องเอามาคูณกับ หนึ่งร้อย สองจุดสอง คูณ หนึ่งร้อย ค่าที่วัดได้จริงๆก็คือต้องมีค่าเท่ากับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ปรับย่านวัดมาที่ หนึ่งพัน แล้วเข็มชี้ที่ตำแหน่ง เราดูสเกล ศูนย์ถึงสิบ นะ ชี้ที่ตำแหน่งระหว่าง สอง กับ สี่ นะครับ ขีดละ ศูนย์จุดสอง นับไป สองจุดศูนย์ สองจุดสอง สองจุดสี่ สองจุดหก สองจุดแปด สอง สาม สามจุดสอง สอง สามจุดสี่ สามจุดหก สามจุดแปด เราอ่านได้ สามจุดแปด นะครับ เอามาคูณกับ หนึ่งร้อย สามจุดแปด สามจุดแปด นะ คูณกับ หนึ่งร้อย มีค่าเท่ากับ สามร้อยแปดสิบ โวลต์นะครับ หลังจากที่เราได้ใช้ มัลติมิเตอร์แบบอนาล็อกวัดค่าแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับแล้วนะครับ เรามาดูวิธีการวัด ด้วยมัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลนะครับ วัดแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับกันนะครับ มีหนึ่งวงจรนี่ตรงนี้นะครับ เราใช้ วัดแหล่งจ่ายไฟกระแสสลับนะครับ สายสีแดงต่อตรงจุดนี้นะครับ สายสีดำต่อตรงจุดนี้คือสายคอมสายลบนั่นแหละนะครับ เอามาวัดคอมกับตัวแหล่งจ่าย อันนี้คือแหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสสลับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ปรับแหล่งจ่ายไปที่ ปรับย่านวัดมาที่ หนึ่ง โวลต์นะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ V แล้วก็เป็นรูปคลื่นอยู่ด้านบนนะครับ ก็เป็นสัญลักษณ์ แรงดันไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ พอเราทำการวัดแล้วนะครับ เราก็มาดูจอแสดงผล ถ้าจอแสดงผลออกขึ้นมาที่ สิบ ก็หมายความว่าค่าที่เราวัดได้เนี่ยมีค่าเท่ากับ สิบ โวลต์นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้เครื่องวัดมัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลนะครับ หลังจากที่เราได้วัดแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับแล้วนะครับ เรามาดูวิธีการวัดค่ากระแสไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ ด้วยดิจิตอลมัลติมิเตอร์นะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาดูเราปรับย่านวัดมาที่ตำแหน่งแอมป์ก่อนนะครับนะแอมป์อยู่ตรงนี้จะใช้วัดค่าที่หน่วยเป็นไมโครแอมป์มิลลิแอมป์แอมป์ตั้งย่านวัดให้เรียบร้อย แล้วก็ต่อวงจรนะครับ เอาสายสีแดงนะครับ เราดูว่าเราจะใช้วัดค่า กระแสประมาณไหน ถ้าเป็นมิลลิแอมป์ให้ใช้ด้านล่าง ถ้าเป็น สิบ แอมป์ก็ใช้ด้านบนนี้นะครับ แล้วก็เอามาต่ออนุกรมอยู่กับวงจรไฟฟ้านะครับ ก็วงจรไฟฟ้าก็จะประกอบไปด้วยแรงดันแล้วก็ค่าความต้านทานนะครับ กระแสก็จะ เกิดอยู่ในวงจรดังนี้นะครับ อ่ะต่อมาสายสีดำเราก็ต่อกับตัวคอมนะครับ แล้วก็เอามาต่ออนุกรมกับวงจรอีกด้านหนึ่งนะครับ วัดอย่างนี้เราก็จะสามารถวัดค่ากระแสไฟฟ้ากระแสสลับได้นะครับ ถ้าค่ามันขึ้นมาที่ สิบ นะครับ ก็หมายความว่ากระแสที่เกิดขึ้นในวงจรไฟฟ้านี้มีค่าเท่ากับ สิบ แอมป์ สิบ ไมโครแอมป์ หรือ สิบ มิลลิแอมป์นะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อหาของการวัดค่าไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ แรงดันไฟฟ้ากระแสสลับ ด้วยอนาล็อกมัลติมิเตอร์และดิจิตอลมัลติมิเตอร์และการวัดค่ากระแสไฟฟ้ากระแสสลับด้วย ดิจิตอลมัลติมิเตอร์นะครับ ก็จะมี ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวติดตามในหัวข้อต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ